โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยครับ กับโอนเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาอยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อทำสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับ ใน Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ หรือเวอร์ชันอื่นๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ หนึ่งร้อยห้าสิบหก subscribe แล้วนะครับ ก็ดีใจมากนะ ผมจะพยายาม cast เกมออกมาให้ได้มีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เออคุณสิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้นะครับใน Minecraft นะครับ ก็อันนี้แนะนำเกี่ยวกับฟองน้ำนะครับ เออ ที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับ เออ ว่าฟองน้ำเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยทำอะไรได้มั่งนะฮะ วันนี้ผมก็ได้หลักการมาจากผมเล่นนะฮะ แล้วผมก็เผลอวางฟองน้ำไปเล่นในครีเอทีฟดูนะฮะ ผมจะลองวางฟองน้ำดูหนึ่งอันนะฮะ แต่ตอนนี้เครื่องแหลกมากนะครับ โอเค ผมจะลองวางฟองน้ำดูนะฮะ ฝึบน้ำหายหมดเลยครับ แล้วเข้ามาอยู่ในฟองน้ำนี้นะครับ โอเค ก็ลองทุบดูก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ โอ้ นี่นะฮะ เออ ซึ่งผมรู้เลยครับ ตอนนั้นผมไปสร้างปืนใหญ่แล้วผมจะวางน้ำใช่ไหมครับ แต่เสือกวางผิดนะฮะ ไปวางเป็นฟองน้ำก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็เลยเอามาสอนท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ได้เอามาสอนอีกก็เลยเอามาบอกท่านผู้ชมนะว่ามันในมันสามารถทำได้นะครับ ฟองน้ำโอเคเดี๋ยวผมจะลองวางน้ำไปเยอะเลย แต่ตอนนี้อาการคืออาการเครื่องแหลกมาอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค ก็จะพยายามแคสเกมที่มีคุณภาพมาตรฐานมากมายนะครับ อันนี้มันก็ฝนตกนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคว่าน้ำเยอะขนาดนี้มันจะหมดหรือเปล่า หมดเลยนะฮะ มันมาหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น Survival ดู เดี๋ยวผมบอกขอวางน้ำให้หมดอ่ะ อันนี้ปิดไว้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น Survival ดูนะ นี่ฮะ คุณอาจจะยังไม่รู้เลยใครรู้แล้วก็ดูใหม่ได้ครับ หรือใครดูแล้วก็ดูใหม่ได้นั่นที่ผมพยายามเรียกคนให้มาดูนะ โอเคแล้วผมจะลอง game mode ดูนะครับ โอเคครับ อ้าวเฮ้ย อ้าวเป็นที่อะไรวะ โอเค ก็ไปดูว่าใน Survival มันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะฮะ เออ ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่า แต่มันอาจจะทำได้ก็เป็นได้นะครับ โอเค ทับ G A M E M O D E Game Mode อ้าวไม่ใช่นี่ D E Game Mode ศูนย์ใช่ไหมโอเคศูนย์ก็ โอเคครับ ประมาณนี้ผมจะทำคุณภาพเสียงให้ดีที่สุด หรือแคสออกมาให้มันที่สุด โอเคนะ อันนี้คือ Survival แล้วนะครับ มีการหิวเวลาเรียบร้อยวางไป ปรับ อือหือกลายเป็นอย่างนี้เลยทีเดียว แล้วเวลาขุดใน Survival มันจะเป็นยังไงนี่ผมก็ยังไม่รู้ที่แต่ที่รู้ๆมันสามารถทำให้น้ำหายไปได้ แต่เวลาขุด มันก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งฮะซึ่งเป็นบล็อกอะไรไม่ เนี่ยแล้วมันสามารถไป craft อะไรก็ มันเอาไป craft อะไรได้บ้างวะ ดูแป๊บดูแป๊บไม่ได้นะฮะ craft หาอะไรไม่ได้เลยแล้วมันมาทำไม โอเค นี่คือข้อดีของฟองน้ำนะเพื่อเราไปไปตกในน้ำทะเลไงครับเออ เดี๋ยวผมจะลองทำให้น้ำแบบทำน้ำให้มันลึกๆดูนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะลองทำให้มันน้ำลึกๆดู แล้วก็ให้เราลงไปนะฮะว่ามันจะสามารถ ดับน้ำลึกๆได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวนี้ประมาณนี้โอเคไม่ไม่ไม่เพิ่งวาง นี่เอออันนี้ก็หาได้ฟองน้ำนี่ก็หาได้จาก ปราสาทใต้น้ำนะครับอืมหาได้ง่ายๆเลย จากปราสาทใต้น้ำโอเค แหลกมากนะฮะบอกตรงอ้าวน้ำหมดโอเค ถ้าลงไปลึกๆก็อาจจะสามารถดับได้ตรงนี้ผมขี้เกียจ โอเคประมาณนี้ปุ๊บก็วางไปก็มันก็จะดูดน้ำมาหมดเลยนะโอเคคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปผมจนจบนะและคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับโอเค ขอบคุณที่ดูคลิปผมจนจบนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะโอเคครับบ๊ายบาย